เช้านี้เส้นทางจากเชียงใหม่สู่ลำปางไม่ใช่แค่การเดินทางธรรมดา แต่นี่คือภารกิจพิเศษของนายห้างจาก เอส ดี Car Center เพื่อนำรถคันนี้ไปส่งมอบให้กับลูกค้าคนสำคัญด้วยตัวเอง ระยะทางทุกกิโลเมตรคือความตั้งใจ ทุกการขับเคลื่อนคือคำขอบคุณ ที่ว่าการอำเภอเกาะคาคือจุดนัดพบ เรามาถึงก่อนเวลานัดหมายเล็กน้อย โบสีแดงถูกจัดวางอย่างเรียบร้อย พร้อมส่งมอบรถคันนี้ให้กับเจ้าของคนใหม่ รถกระบะรีโวสีดำคันนี้เราจัดเตรียมไว้อย่างดีที่สุด สวยงามและพร้อมออกเดินทางไปกับครอบครัวใหม่ของมัน ลูกค้ามาถึงแล้ว เมื่อขั้นตอนเอกสารเสร็จสิ้น พวงมาลัยดอกมะลิถูกนำขึ้นไปบนรถ พร้อมพรดีๆที่จะเริ่มขึ้น ทั้งครอบครัวมาร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึก รอยยิ้มเล็กน้อยแต่ชัดเจนว่าเต็มไปด้วยความสุข อีกไม่กี่วินาทีรถคันนี้จะได้เริ่มต้นบทใหม่กับเจ้าของคนใหม่ของมัน เสียงแตรดังขึ้น ประกาศฤกษ์งามยามดี นี่คือการส่งมอบที่อบอุ่น การเดินทางบทใหม่ได้เริ่มขึ้นแล้ว
S D Car Center. Be with your remarkable journey.